เอาเป็นว่าเราเริ่มตอน8 ขวบ
เปล่าค่ะแค่ดูพี่เล่นแต่ว่าหัดจริงๆ11 ปี
เออเอาดิ เป็นไง คือผมจะหลุดพูดคำว่ากวน ไปไม่ถูกเอา ได้เวลาจูนสายพี่ซันเลือกเพลงที่ต้องจูนสายหนักๆบ่อยๆนะครับผมเราจะให้น้องจูนบ่อยๆตลอดเวลาเอาเป็นว่าสรุปเราเริ่มเล่นพิณตอน11 ปี
ใช่
งั้นครั้งหน้าอย่าบอกว่า8 ถึง 9 ปีนะ เวลาใครถามแล้วก็บอก11 ปีไปเลยแต่คือต้องบอกก่อนว่าตอน8 ถึง 9 ปีเนี่ยเราชอบดูพี่เล่นพิณ
ใช่
พี่ชาย
ค่ะ
วันนี้มา
ไม่มา พี่อยู่อุบล
เรากลัวอะไรหรือเปล่าไม่มองกล้องเนี่ย <laughs> ต่อปกติเห็นน้องเขาไลฟ์คนเดียวนี่คือแบบ สตูเราเป็นอะไรวะใครมาไม่ค่อยมั่นใจสักคนเลยงงจริงๆเลยเว้ย แปลกดีเดี๋ยวเรามาสั่งกันต่อ หน้าทองเราเล่นบ่อยไหม
บ่อยค่ะพี่อ่านขอบ่อย
พี่อั๋นขอบ่อย แนะนำต่อแนะนำต่อคือเพลงแนะนำต่อหรือแนะนำตัว
แนะนำตัว
แนะนำตัวอีกทีหนึ่งชื่ออะไร อีกทีหนึ่งไม่เป็นไรวันนี้ใครมารายการพี่อาจต้องแนะนำประมาณ400 ที
เขาอาจจะหมายถึงเพลงแนะนำตัว
ก็ไปถามเราว่าเพลงแนะนำตัวหรือให้แนะนำตัวเราบอกพี่ว่าแนะนำตัวโอ้โห กูละงึดนี่ภาษาอีสานไหม กูงึดจริงๆตอนนี้ไม่เป็นไรนะฮะเบสขยับกล้องมาหน่อยดิอีกนิดนึงกูว่าต้องเข้าบนโต๊ะแล้วแหละไม่เป็นไรอยู่นั่นแหละเบสไม่เป็นไรมันขยับไม่ได้ละ ชาร์จอยู่เพื่อนๆนี่แหละห่างๆแบบเนี้ย นานๆเลยเจอเด็กกวนทีนะครับเพลงแนะนำตัวเสียงน้องเบามากวายแล้วช่วยกูพูดเสียงดังเถอะ
เพลงแนะนำตัว
เอาเป็นว่าติดไมค์ดีกว่า เดี๋ยวติดถอดยังไม่ให้เล่นวางพิณก่อนหยุดเอาพิณมาเดี๋ยวนี้ <laughs> ขอถามอีกทีหนึ่งพิณเนี่ย ถ้าแนะนำคนที่ซื้อใหม่ๆจะติดไมค์แป๊บนึง เดี๋ยวรอทีมงานผมช้านะครับ แต่มีไมโครโฟนแล้วเราไม่ต้องเสียงดังกันแล้วโอเคป่ะพี่ขอโทษที่ผ่านมาตลอด30 นาที ไม่เป็นไรพี่ไม่ได้ให้ไปไม่ต้องขอบคุณ <laughs> อ้าวมีให้ติดวางอีก <laughs> อ่ะ คราวเนี้ย พี่ก็พูดเสียงเบาลง แล้วเราก็เบาลงอีกทำไมวะ <laughs> เอาประมาณนึงเสียงประมาณนึง
ค่ะ
<laughs> อยู่ได้อีกประมาณครึ่งชั่วโมงได้อยู่สบายๆใช่ป่ะ
ค่ะ
แล้วพรุ่งนี้ต้องทำอะไรบ้าง
พรุ่งนี้กลับอุบลค่ะ
พรุ่งนี้กลับอุบลกลับกี่วัน
กลับไปเรียนค่ะ
กลับไปเรียนอ๋อตอนนี้เราเรียนหนังสืออยู่ที่อุบล
ใช่ค่ะกลับไปอยู่บ้านก่อน เรียนอยู่ขอนแก่นค่ะแต่ว่าบ้านอยู่อุบล
<laughs> พี่ถามจริงกวนตีนไหมเนี่ย <laughs> ไม่ได้กวนไม่ได้กวนใช่ไหม
กลับไปอยู่กับแม่ก่อนค่ะ
อุบลกับขอนแก่นไกลกันปะ
ไม่ไกลเท่าไหร่ค่ะแต่ว่านั่งรถสี่ชั่วโมง
ก็คือไม่ได้กลับไปเรียนสำหรับพี่คือกลับไปอยู่บ้านก่อน
ใช่ค่ะ
แล้วก็พอเปิดเรียนก็คือกลับไปเรียน
ใช่ค่ะ
โอเคเดี๋ยวเอาใหม่พรุ่งนี้เราไปไหนครับ
พรุ่งนี้กลับอุบลค่ะ
ไปทำอะไรเอ่ย
กลับไปหาพ่อกับแม่ค่ะ
โอเค แค่นั้นแหละ <laughs> ที่กูต้องการอ่ะ สรุปอายุ19จริงโมเนี่ยกูเริ่มหลอนหมดแล้ว อายุ19จริงๆนะ
ใช่ค่ะ
สัญญานะ
ค่ะ
เป็นไรไม่มองกล้องวะกูคุยวันนี้กูคุยแบบมองลำโพง ว่าแต่ พรุ่งนี้ <laughs> เราไปที่อุบลอยู่อุบลประมาณกี่วัน
อยู่อุบลถึงวันที่25ค่ะ
โอ้ วันที่15แล้วเดี๋ยวเราก็ไปที่ขอนแก่นต่อ
25ค่ะ
ไม่ใช่ก็คือเราหลังจากไปอุบลเราไปขอนแก่นต่อ
ใช่ค่ะ
กูเหมือนคนหลบหลีกอะไรสองคนมานั่งคุยกัน <laughs> เออ งงจริงๆแนะนำโต สรุปแนะนำโตนี่เพลงหรือแนะนำตัว
น่าจะเป็นเพลงมั้งค่ะ
กูรู้อยู่แล้วแหละว่าเพลงแต่กูอยากรู้ว่าตอบว่าอะไรอ่ะต่อขออีกทีนึงเรียนอยู่มหาวิทยาลัยอะไร
มหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ
อ๋อชื่อมหาวิทยาลัยขอนแก่นเลยตอนนี้อยู่ปีเท่าไหร่
ใช่ จะขึ้นปีสองค่ะ
จะขึ้นปี2จริง
ค่ะ
โอเคพินมาต่อเมื่อกี้ยังไม่จบเพราะว่าเราออกทะเลไปเยอะ เริ่มต้นสำหรับคนที่อยากฝึกฝน